Alphard 40 มาใหม่เหมือนกัน แต่ทำไมราคาไม่เท่ากัน วันนี้พวกเราสองคนมีคำตอบให้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทางญี่ปุ่นส่งออปชั่นอะไรมาให้กับเราบ้าง
และในส่วนแรกภายในรถนะคะ ออปชันแรกหลักๆ ก็จะเป็น Sunroof ค่ะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า Moonroof ก็ได้ค่ะ เพราะโฉมนี้เป็นออกแบบแบบที่ไม่สามารถเปิดกระจกได้ เปิดได้เฉพาะม่านรับแสง เพื่อให้ได้รับแสงภายในรถเข้ามาเวลาขับขี่ตอนกลางวันค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นระบบ Digital Inner Mirror ค่ะ ระบบนี้นะคะจะเป็นระบบกล้องหลังที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นค่ะ เพียงเปิดจากทางด้านล่างนะคะ สามารถเปิดปิดเองได้ด้วยค่ะ และถ้าของแท้จากญี่ปุ่นนะคะ จะมีแค่ฟังก์ชันเดียวเท่านั้นคือ กล้องหลัง ถ้ามีฟังก์ชันอื่นร่วมด้วยจะไม่ใช่ของแท้นะคะ เดี๋ยวตูนพาไปทำความรู้จักการใช้งานของออปชันนี้กันค่ะ ค่ะ ในส่วนหลักๆนะคะของระบบนี้จะเป็นระบบ Advanced Park ที่ทำงานร่วมกับ Bird Eye View เป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งคู่ขนานและถอยเข้าซอง พร้อมทั้งยังมี Memory Parking ที่ช่วยจดจำที่จอดรถที่คุณลูกค้าเคยจอดด้วยนะคะ ถือว่าล้ำสมัยมากๆเลยค่ะ
Head Up Display หรือหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนหน้ากระจก ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเห็นข้อมูลการขับขี่โดยที่ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนทำให้ไม่เสียสมาธิในการขับขี่ และยังถูกออกแบบมาให้สามารถปรับให้อยู่ในระดับสายตา จึงทำให้ช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาได้ค่ะ Universal Step หรือบันไดสไลด์ข้างโฉมนี้นะคะ ญี่ปุ่นจัดมาให้ทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวา ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ โดยเฉพาะบ้านไหนนะคะที่มีทั้งเด็กและผู้สูงอายุ ตอบโจทย์การใช้งานรถครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ
Alphard โฉมใหม่ที่ไหนก็มีแต่ที่ที่ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้มีที่ TPM Motor เท่านั้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ที่ออยและน้องการ์ตูนมารีวิวให้ดู ถ้าสนใจนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ติดต่อเซลลออยหรือเซลลการ์ตูนได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ